ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
หลังช่วงออกพรรษาปีนี้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่ฉะเชิงเทราเมื่อรถบัสคณะกฐินสามัคคีของโรงงานย่านสมุทรปราการจะไปทอดกฐินแต่ถูกขบวนรถไฟชนระหว่างข้ามจุดตัดทางก่อนถึงวัดแค่ สาม กิโลเมตรเท่านั้นมีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกันค่ะในข่าวใหญ่สนั่นปีลำดับที่ เก้า ค่ะ
สถานีรถไฟแห่งนี้ได้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ขึ้นนะครับเมื่อขบวนรถไฟขนสินค้าพุ่งชนกับรถบัสคณะกฐินสามัคคีทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก
นี่คือวินาทีที่รถไฟขบวน แปดห้าสอง พุ่งชนรถบัสคณะกฐินสามัคคีจากจังหวัดสมุทรปราการเมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาบริเวณสถานีรถไฟคลองแขวงกลั่น อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรามีผู้เสียชีวิตรวม สิบเก้า คนบาดเจ็บมากกว่า สี่สิบสอง ราย หนึ่งในผู้รอดชีวิตเล่าว่ารถบัสคันนี้เปิดเพลงเสียงดังเมื่อถึงจุดเกิดเหตุคนขับกลับไม่ยอมหยุดรถจึงถูกรถไฟพุ่งชนเต็มแรง
รู้สึกตัวตลอดเลยค่ะยังได้พูดบอกเอาแล้วรถชนแต่ไม่นึกว่าลงรอดออกจากรถมาได้คนจะตายเยอะขนาดนั้น
ถึงแม้จะมีผู้เสียชีวิตมากมายในเหตุการณ์นี้แต่เมื่อเหตุสลดผ่านไปเพียง เก้า วันกลับปรากฏภาพรถกระบะจากนอกพื้นที่ขับตัดหน้ารถไฟแบบกระชั้นชิดทำให้ชาวบ้านหวาดผวาว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยเพราะความมักง่าย
โศกนาฏกรรมในครั้งนี้สร้างความเสียใจให้กับครอบครัวผู้ที่สูญเสียเป็นอย่างมากนะครับและในทางกลับกันก็ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และทำให้ทุกคนตระหนักถึงความปลอดภัยก่อนที่จะข้ามรางรถไฟแห่งนี้ครับ
ป้ายสัญญาณเตือนรถไฟขนาดน้อยใหญ่ถูกนำมาติดตั้งตามข้างทางสัญญาณไฟเตือนแบบอัตโนมัติที่เคยชำรุดถูกซ่อมแซมจนกลับมาใช้งานได้อีกครั้งและทัศนียภาพถูกปรับปรุงจนมองเห็นได้กว้างและไกลกว่าเดิม มีการจ้างพนักงานหยุดรถประจำการตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงค่ำเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ
ผมก็เฝ้าระวังตลอด เพื่อความปลอดภัย มีคนอยู่อย่างนี้จะไม่มี
ไม่มีอะไรฮะ
จะไม่มีเหตุการณ์ซ้ำรอย
นายชื้นถินถาวรชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เตือนสติได้เป็นอย่างดีว่าต้องไม่ประมาทเวลาข้ามทางรถไฟหลังจากนี้หวังว่าคนในพื้นที่และนอกพื้นที่จะให้ความร่วมมือ
เห็นป้ายแล้วก็ให้ชะลอก่อนที่จะข้ามก็ให้ดูซ้ายดูขวาให้ดีก่อนแล้วถึงจะข้ามครับจะมีการพัฒนาให้ดีขึ้นดีขึ้นครับหวังว่าสถานที่แห่งนี้คงจะไม่มีอุบัติเหตุซ้ำรอยเหมือนอย่างที่ผ่านมาอีกแน่นอนครับ
จุดตัดทางรถไฟมีทั้งสิ้น สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ สถิติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าเกิดอุบัติเหตุบริเวณจุดตัดข้ามทางรถไฟ สามร้อยแปดสิบสาม ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย และมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบแปด ราย หรือเฉลี่ยเท่ากับเกิดอุบัติเหตุปีละประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง มีผู้บาดเจ็บ เจ็ดสิบสี่ ราย มีผู้เสียชีวิต ยี่สิบแปด ราย แม้จะมีป้ายและสัญญาณเตือนมากมายสักแค่ไหน หากไม่ปฏิบัติตาม สิ่งเหล่านี้ก็ไร้ความหมาย
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ